สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้นะครับพี่เดย์จะมาบอกอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ คือโดรนตัวนี้นะครับ คือพี่เดย์ซื้อมาจากแฟชั่นไอแลนด์นะครับ และคือราคาเท่าไหร่นะ
650 บาท
ราคา 650 บาทนะครับ และซึ่งโดรนตัวนี้ครับ ก็บังคับง่ายแต่ว่าต้องฝึกไปเรื่อยๆครับ นะครับ
ตัวนี้มีกล้องไหมครับ
ไม่มีครับ เพราะว่าโดรนเขาตัวจิ๋วครับ นี่
เพราะเราเพิ่งเริ่มเล่นใช่ไหม
ใช่ครับ
เราต้องฝึกแบบนี้ก่อน
เดี๋ยวเลเวล2ก็จะเหมือนกับเพื่อนเพื่อนพี่ใดๆเลยครับ
เจอจะมีกล้อง มี Wi-Fi
ใช่ครับ มีกล้องมี Wi-Fi
แต่เดี๋ยวพี่ใดๆจะมารีวิวให้ดู
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้รีวิวตัวนี้ก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวถ้าเกิดพี่ใดๆเล่นเก่งเมื่อไหร่เดี๋ยวพี่ใดๆจะไปเล่นโดรนที่
ตัวใหญ่กว่านี้
ตัวใหญ่กว่านี้ เพราะว่าพี่ใดๆเล่นโดรนนี้เป็นแล้ว และก็ต้องเป็นและเหมือนเรา up level ไปเรื่อยๆครับ น้องๆ ก็เหมือนเรา up level ขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเหมือนกับเพื่อนเลยนะครับโดรน อะไรครับ
เดี๋ยวไปเล่นกันเลย
เดี๋ยวไปเล่นกันเลย
สวัสดีครับ
วัน
วันนี้น้องใดๆจะมาเล่นโดรนเห็นไหมครับ
ก็บอกไปแล้วไง นี่ครับ เดี๋ยวมันจะแกะให้ดู นี่ครับโดรน
โอ้โห
เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะครับ แต่เนี้ย อันนี้คือหน้าตาของโดรนครับ
เปิดสวิตช์
ตรงเขียวๆก็คือจะเป็นหัวนะครับ
ครับน้องใดๆก็เปิดสวิตช์
และอันนี้ ก็จะเป็นหน้าตาของ รีโมทนะครับ และวิธีการเปิดสวิตช์ทำยังไงเล็กมากครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ เดี๋ยว
เปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์ให้ก่อนนะครับ
ตรงนี้คือสวิตช์นะครับ
เปิดสิครับ ติดโอ้ตอนนี้ไฟมันจะกระพริบอยู่นะครับต้องให้ทั้งสองตัวเนี่ยไม่กระพริบนะครับ โดยวิธีการขึ้นลง ไม่กระพริบแล้วนะครับต่อไป โดรนจะบินแล้วนะครับโดยกดปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้เป็นปุ่มที่ให้ขึ้นบินหรือให้ลงจอดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าโดรนจะขึ้นหรือเปล่าดูนะครับ ไปเลย เอาแล้วนะครับถอยหลังมานะครับถอยหลังต่อไปน้องได้เล่นนะครับนิ่งมากครับ
ไม่
ถอยหลังมานะครับ
โอ้เสียเอาไว้เลย
โอ้โหนี่นิ่งมากครับ
อ่าเย็นมาก
นิ่งมาก
ยุ้ย
โอ้โห
แล้วครับ เมื่อกี้นะครับพี่ใดๆบินชนหล่นเลยพี่เดก็ต้องเอาลงกันเลยทีเดียวครับ กันใหม่ หนึ่งสองสาม แหวนแหวน
เหมือนยานอวกาศ
เหมือนยานมาก เหมือนมากกว่า EPAPS พูดอะไร ไปเลย แหวนแหวนนี่สวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม เฮ้ยแต่ว่าขอบินลงต่ำก่อนแป๊บนึงอุ้ย
นิ่งมากเลยนะเนี่ย
ต่อไปตาพี่เดย์เล่นนะครับ ไม่
โอ้โหโอ้โห
บินชนสักรอบบินชนสเต็ป
โอ้โอ้โอ้ ไปแล้ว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 
ลองจอด ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปที่เรียบร้อยนะครับคือจริงๆโดรนตัวนี้ครับราคาก็ แพงอยู่นะครับแต่ว่าไม่แพงมาก ก็คือกี่บาทนะ
650
650 บาทครับก็ จริงๆแล้วโดรนตัวนี้ก็บังคับยากเหมือนกันครับแต่ว่าถ้าเกิด พี่เดนเล่นเก่งๆเดี๋ยวจะ เปลี่ยนโดรนหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่หรืออาจจะใช่ก็ได้ครับ จำไว้นะครับ ตรงสีเขียวเป็น หน้าตา หรือว่าหัวนั่นแหละ สำหรับคลิปนี้พี่ได้ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย